สีไม่สวยนะครับมาฉายรังสีนะครับเดี๋ยวนี้เขามาฉายรังสีแหละ มาฉายรังสีอะไรครับในปริมาณและเวลาที่เหมาะสมเพื่อเพิ่มความสวยงามและคุณค่าของอัญมณี อันนี้เอามาใช้ในอุตสาหกรรมจริงๆเลยนะครับ เพราะนั้นเราจะใช้รังสีอะไร หนึ่งรังสีแกมมา สองรังสีนิวตรอนสาม เอ็กซ์ อิเล็กตรอน คิดดิครับ นักเรียนเรียนมาแล้วเนี่ยเออ ในแบบเรียนว่าไว้เลยนะครับ ข้อสอบหน้าออกมากเลยเห็นไหมอัญมณีของเรากำลังเฟื่อง นะครับ รังสีที่เราใช้ฉายเข้าไปแล้วมันสามารถที่ให้สีงดงามเป็นสีน้ำเงินสีอะไรก็แล้วแต่สีสวย นะครับนอกจากว่าเราเจียระไนแล้ว รังสีแกมมาก็ใช้ได้ครับ รังสีนิวตรอนก็ใช้ได้ครับอิเล็กตรอนก็ใช้ได้ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงถูกหมดทุกข้อครับ นะครับ ต่อไป ข้อสามสิบสี่ครับ เครื่องมือสำหรับตรวจตรวจหาแหล่งวัดปริมาณรังสีคือข้อใด เอ็กซเรย์ใช่ไหม ใครเลือกก็แย่แล้วเอ็กซเรย์ถูกไหมเราเอ็กซเรย์เนี่ย เราเอ็กซเรย์ในร่างกายนะครับ ไกเกอร์มูลเลอร์เคาน์เตอร์อาจารย์พูดเรียงอุลตราซาวด์อุลตราซาวด์ดูข้างในดินะไมโครเวฟ ไมโครเวฟวัดได้ที่บ้านเธอก็เกิดไมโครเวฟเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นอ้าวตอบข้อที่สองไกเกอร์มูลเลอร์เคาน์เตอร์อย่าลืมนะครับ สามสิบห้า ข้อความใดถูกต้อง หนึ่งอัตราการแผ่รังสีเนี่ย เป็นสมบัติเฉพาะตัวสำหรับธาตุกัมมันตรังสี แต่ละชนิดไม่ขึ้นกับปัจจัยภายนอกทั้งสิ้นโอ้โหอันนี้ถูกต้องเลยนะครับ การแผ่รังสีนั้นเป็นสมบัติเฉพาะตัวของธาตุเลยนะครับ กัมมันตรังสีเลยโคบอลให้รังสีแกมมาเงี้ยเฉพาะตัว แต่ละชนิดไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกเช่นความข้นความดันอุณหภูมิไม่ขึ้นแล้วครับ ข้อหนึ่งก็ถูกเลยครับข้อสอง คอรันดัมครับ คอรันดัมเป็นแร่ที่มีสูตรเคมีก็คืออลูมิเนียมออกไซด์ถ้ามีโลหะโครเมียมอยู่จะมีสีแดงเราเลือกทับทิมครับถูกครับ แต่ถ้ามีทองแดงอยู่จะมีสีน้ำเงินเรียกว่าไพลิน ต้องระวังเลยนักเรียนครับผิดครับ ต้องมีเหล็กหรือไทเทเนียมนะครับ อยู่ในแบบเรียนเลยนะ เพราะฉะนั้นข้อสองจึงไม่ถูกต้องข้อที่สามผู้ทำงานเกี่ยวข้องกับสารกัมมันตรังสีเนี่ยจะมีกล่องฟิล์มติดที่ตัวสำหรับวัดปริมาณรังสีถ้ารายรับปริมาณมากเลยจะทำให้ทราบว่ารักษามะเร็งได้ จะไม่เป็นมะเร็ง มันไม่ได้เกี่ยวเลยนะมันไปวัดว่าโดนรังสีเท่าไหร่ มันไปวัดว่าโดนรังสีเท่าไหร่ข้อที่สี่เพชรแกรไฟต์ซิลิคอนกอดซิลิคอนนะครับบ็อกบ็อกไซต์คาร์บอนดัมพวกนี้จะเกิดโครงผลึกร่างตะข่ายได้โครงผลึกร่างตะข่ายโอ้โหจุดเด่นจุดละไม่สูงแน่นอนครับมีเพชรแกรไฟต์ซิลิก้าควอตซ์ บ็อกซงบ็อกไซต์ไม่เกี่ยวเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่หนึ่งครับ ต่อไปครับ ขอให้ดูตัวอย่างเพิ่มเติม ธาตุไอโอดีนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหนักยี่สิบสี่กรัมเมื่อเวลาผ่านไปสี่สิบวันจะสลายตัวเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กรัม ธาตุไอโอดีนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนี่มีครึ่งชีวิตกี่วันครับนี่คือข้อสอบ a-net ไอ o-net ข้อสอบ o-net ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าข้อนี้ข้อใหญ่เลยนะครับ วิธีคิดครับ ไอโอดีนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหนักยี่สิบสี่กรัมหมดไปหนึ่ง half-life ก็เหลือสิบสองกรัมหมดไปสอง half-life ก็เหลือหกกรัมหมดไปสาม half-life ก็เหลือสามกรัมหมดไปสี่ half-life ก็เหลือ หนึ่งจุดห้ากรัมหมดไปห้า half-life ก็เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กรัมเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครึ่งชีวิตก็จะต้องกับ สี่สิบหารด้วยห้าก็เท่ากับ แปดวันครับ ต่อไปครับ ข้อที่สองจงหาปริมาณไอโอดีนร้อยใส่เริ่มต้นเมื่อมีไอโอดีนเท่านี้ไอโอดีนร้อยสามสิบที่จำนวนนี้วางอยู่ สี่สิบจุดห้า วันปรากฏว่ามีไอโอดีนเหลือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า กรัมครึ่งชีวิต เท่ากับ แปดจุดหนึ่ง ครับ หาปริมาณไอโอดีนเริ่มต้นอ้าวเราก็ทำได้เริ่มต้นเริ่มต้นมี x หมดไปหนึ่ง half เริ่มต้นมี x จำนวนครึ่งชีวิตเท่าไหร่ สี่สิบจุดห้าถูกไหม หารด้วยแค่นี้ ก็เอา สี่สิบจุดห้า หารด้วย half-life ก็ได้เท่ากับห้าเท่านั้นได้ห้าเพราะฉะนั้นเริ่มมี x หมดไป half-life ที่หนึ่งเริ่มต้นมี x นะหมดไป half-life ที่หนึ่งก็เหลือ x ส่วนสองหมดไป half-life ที่สองก็เหลือ x ส่วนสี่หมดไป half-life ที่สามก็เหลือ x ส่วนแปดหมดไป half-life ที่สี่ก็ได้เหลือ x ส่วนสิบหกหมดไป half-life ที่ห้า ห้า half-life นะก็เหลือ x ส่วนสามสิบสองเพราะฉะนั้น x ส่วนสามสิบสองเนี่ย สุดท้ายสุดท้ายต้องเท่ากับที่โจทย์บอก ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x เดียวเท่ากับสี่กรัมครับ คุณนักเรียนอย่าลืมดูไปด้วยนะตรงนี้นะ ต่อไปครับ ข้อที่สามครับ ข้อที่สามบอกว่า ข้อที่สามบอกว่าอะไรครับ บอกว่าจากการทดลองพบว่าเมื่อผ่านไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะมีซีเซียมหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอยู่สามร้อยกรัมถ้าครึ่งชีวิตของซีเซียมหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเท่ากับ สามสิบจุดห้า วันจงหาว่าเมื่อเริ่มต้นมีซีเซียมหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอยู่กี่กรัมครับก็ได้เลยเริ่มต้นหาครึ่งชีวิตครับ ได้สี่ครับ เริ่มต้นมี A กรัมหมดไปหนึ่ง half-life ก็เป็น A ส่วนสองหมดไปสอง half-life A ส่วนสี่หมดไปสาม half-life A ส่วนแปดหมดไปสี่ half-life A ส่วนสิบหกเพราะฉะนั้น A ส่วนสิบหกจะต้องเท่ากับสามร้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะหาเริ่มต้นได้ว่ามี สี่พันแปดร้อย กรัมครับ เห็นไหมครับ นักเรียนจะต้องดูโจทย์พวกนี้ไปให้หมดนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของธาตุและสารประกอบอาจารย์ก็ได้ ให้แนวข้อสอบพร้อมข้อสอบ o-net ปีสี่เก้านะครับและก็เก่งให้คุมเนื้อหาทั้งหมด นักเรียนไม่ต้องไปดูเกินนี้เลยนะครับเนื้อหา การทดลองทั้งหมดอาจารย์ได้สรุปให้หมดแล้ว สิ่งต่างๆที่นักเรียนต้องคอยดูก็คือไปติดตามติดตามตอนต่อๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาที่ได้บรรยายไปแล้วเนี่ยมาใช้ในในตอนต่อๆไปนะครับนักเรียนจะประสบความสำเร็จในการสอบนะครับ o-net นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคำบรรยายเพียงเท่านี้ครับ